สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกเช่นเคยในกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์นี้เราก็ยังเรียนรู้หน่วยฤดูร้อนนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นหน่วยสุดท้ายนะคะที่เราจะมาเจอกัน และเป็นหน่วยสุดท้ายของภาคเรียนนี้อีกด้วยค่ะเด็กๆ ค่ะและในวันนี้นะคะคุณ kru.phueng ก็จะมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับโรคที่มาในช่วงฤดูร้อนนั่นเองค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว งั้นเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
หกโรคภัยที่ต้องพึงระวังในหน้าร้อน โรคที่มากับหน้าร้อน ซัมเมอร์นี้ต้องระวัง เชื่อว่าหลายๆคนคงรู้ถึงอากาศอันร้อนระอุในช่วงนี้กันอย่างแน่นอน เป็นสัญญาณที่บอกได้ว่าฤดูร้อนได้เริ่มขึ้นแล้ว แต่ร้อนๆแบบนี้คงไม่เพียงแต่อากาศที่ร้อนขึ้นแน่ๆ เพราะอากาศที่ร้อนขึ้นก็มีผลกระทบให้เกิดความแห้งแล้ง ซึ่งอากาศแบบนี้เหมาะกับการเจริญเติบโตของเชื้อโรค โดยเฉพาะเชื้อแบคทีเรีย จึงส่งผลให้ซัมเมอร์นี้เราต้องเพิ่มความระมัดระวังในการใช้ชีวิต นั่นก็เพราะว่ามีโรคที่แอบแฝงมากับหน้าร้อน มาดูกันดีกว่า ว่ามีโรคอะไรที่ทำให้เราต้องระมัดระวัง หนึ่ง โรคอุจจาระร่วงเฉียบพลัน โรคอุจจาระร่วงเฉียบพลัน เกิดจากการรับประทานอาหารหรือน้ำดื่มที่มีเชื้อแบคทีเรีย ไวรัส โปรโตซัว พยาธิ ทำให้เกิดการถ่ายอุจจาระเหลว ถ่ายเป็นมูกเลือด โรคอุจจาระร่วงเฉียบพลัน เป็นโรคที่พบบ่อย โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีสุขอนามัยที่ไม่ดี และเรียกว่าไม่สะอาด ผู้ป่วยที่เป็นโรคนี้จะถ่ายอุจจาระเหลว หรืออุจจาระเป็นน้ำ ผู้ป่วยส่วนใหญ่มีอาการไม่รุนแรงนัก และมักหายได้เอง ส่วนใหญ่แล้วจะพบในช่วงหน้าร้อนและอากาศร้อน ทำให้อาหารและน้ำดื่มเสียง่าย และทำให้เกิดเชื้อแบคทีเรียที่เป็นต้นเหตุของโรคอุจจาระร่วงเฉียบพลันนั่นเอง สอง โรคอาหารเป็นพิษ โรคอาหารเป็นพิษ ติดต่อโดยการรับประทานอาหารที่ปนเปื้อนเชื้อ มักพบในอาหารปรุงสุกๆดิบๆ ซึ่งมีอยู่ในทั้งเนื้อสัตว์ ไข่ รวมทั้งอาหารกระป๋อง อาหารทะเล นมที่ไม่ผ่านการฆ่าเชื้อ หรืออาหารที่ปรุงทิ้งไว้เป็นเวลานาน ซึ่งคนที่ได้รับเชื้อเข้าไป มักมีไข้ ปวดท้อง ซึ่งเชื้อที่ได้รับทำให้เกิดการอักเสบที่กระเพาะอาหารและลำไส้ จึงทำให้มีอาการปวดท้อง ปวดเมื่อย คลื่นไส้ อาเจียน อุจจาระร่วง หรือมีการติดเชื้อจากอวัยวะอื่น เช่น ข้อกระดูก ถุงน้ำดี หัวใจ ปอด ไต เยื่อหุ้มสมอง ไปจนถึงโลหิตเป็นพิษ ซึ่งหากเกิดในทารก เด็กเล็ก ผู้สูงอายุ จะมีอาการทำให้ถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยค่ะ สาม โรคบิด เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรีย หรืออะมีบา ซึ่งสามารถติดต่อได้ผ่านการรับประทานอาหาร ผักดิบ รวมถึงน้ำดื่มที่มีการปนเปื้อนเชื้อ หากติดเชื้อก็มักจะมีไข้ ปวดท้อง ปวดแบบเบ่ง ถ่ายอุจจาระบ่อย และอาจจะทำให้อุจจาระมีมูกหรือมูกเลือด สี่ โรคอหิวาตกโรค เกิดจากเชื้ออหิวาตกโรค ซึ่งเป็นเชื้อแบคทีเรียที่ติดต่อจากอาหารและน้ำดื่มที่มีเชื้อโรคปนเปื้อนอยู่ ซึ่งหากติดเชื้อโรคนี้จะทำให้เราถ่ายอุจจาระครั้งละมากๆ โดยไม่มีอาการปวดท้องแต่อย่างใด อาการจะขาดน้ำและเกลือแร่อย่างรวดเร็ว เช่น กระหายน้ำ อ่อนเพลีย ปัสสาวะน้อย ชีพจรเต้นเร็วซึ่งอาจส่งผลให้เกิดภาวะช็อก หมดสติจากการเสียน้ำ และในบางรายที่มีอาการรุนแรง อาจถึงขั้นเสียชีวิตได้ ห้า โรคไข้ไทฟอยด์หรือไข้รากสาดน้อย อีกหนึ่งโรคที่สามารถติดต่อจากอาหารและน้ำดื่มที่ปนเปื้อนเชื้อโรค ซึ่งเจ้าโรคไทฟอยด์จะทำให้ผู้ป่วยมีไข้ ปวดหัว ปวดเมื่อย เบื่ออาหาร และอาจจะท้องผูกได้นอกจากนี้เชื้อปนก็อาจจะปนออกมาจากอุจจาระและปัสสาวะเป็นครั้งคราว ทำให้เราเป็นพาหะนำโรค หก โรคพิษสุนัขบ้าหรือโรคกลัวน้ำ ส่วนใหญ่มักเกิดจากสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่เป็นพาหะนำโรคมาสู่เรา ซึ่งมักพบเชื้อจากสุนัขและแมว โดยสามารถติดต่อได้จากการโดนกัดหรือจูบเลียบริเวณที่มีแผลถลอก หรือแม้แต่น้ำลายสัตว์ที่มีเชื้อเข้าตา ปาก จมูก ซึ่งหากถูกกัดให้รีบล้างแผล ด้วยสบู่หรือน้ำสะอาดหลายๆครั้ง แล้วรีบไปพบแพทย์เพื่อฉีดวัคซีน ป้องกันและแจ้งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขทราบเพื่อเข้าควบคุมโรคในพื้นที่ทันที ซึ่งหากไม่ได้รับการรักษาผู้ป่วยจะมีอาการภายใน สิบห้าถึงหกสิบ วัน ซึ่งบางรายอาจใช้เวลานานเป็นปีเลย และเนื่องจากปัจจุบันโรคพิษสุนัขบ้ายังไม่มียารักษา จึงทำให้ผู้ป่วยเสียชีวิตภายใน สองถึงเจ็ด วันหลังแสดงอาการ ดังนั้นสิ่งที่เราควรทำเพื่อหลีกเลี่ยงโรคต่างๆในหน้าร้อนนี้ ได้แก่การเลือกรับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ ไม่รับประทานอาหารที่มีแมลงวันตอม หากยังไม่ได้กินก็ต้องเก็บไว้ในตู้เย็น หรืออุ่นให้ร้อนก่อนกิน ใช้ช้อนกลางในการกินอาหารร่วมกัน ล้างมือทุกครั้งก่อนกินอาหาร และสุดท้ายคือการดื่มน้ำที่สะอาด น้ำดื่มบรรจุภัณฑ์ที่มีเครื่องหมายอย.หรือน้ำต้มสุก จะเห็นได้ว่าเกือบทั้งหกโรคที่ต้องระมัดระวังในซัมเมอร์นี้ ส่วนใหญ่จะเป็นโรคติดต่อที่สามารถติดต่อผ่านการรับประทานอาหารและน้ำดื่ม ยิ่งพื้นที่ที่ขาดแคลนน้ำ ยิ่งมีความเสี่ยงสูงที่จะเกิดโรคระบาดของโรคติดต่อทางอาหารและน้ำ จึงขอเตือนให้ระมัดระวังความสะอาดหรืออาหารน้ำดื่มเป็นพิเศษนะคะ
ค่ะ คุณ kru.phueng ก็หวังว่าเด็กๆทุกคนจะได้รับความรู้เกี่ยวกับสิ่งที่คุณ kru.phueng นำมามอบให้เด็กๆกันในวันนี้นะคะ และวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของภาคเรียนนี้แล้ว เด็กๆก็จะเป็นพี่ชั้นอนุบาลสามแล้ว คุณ kru.phueng ก็ขออวยพรให้เด็กๆทุกคนนะคะ มีความสุขสุขภาพแข็งแรง พ้นภัยจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะ แล้วก็ไม่เป็นโควิดอีกด้วยค่ะเด็กๆ สำหรับในวันนี้คุณ kru.phueng ต้องขอตัวลาเด็กๆไปก่อนนะคะ ไว้มีโอกาสเราคงได้พบกันค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ